เอาเต้น รอแป๊บ เอ่อฟักทองค่ะ สีเฮลบอยครับ แล้วแต่
เอ่อสีเขียวเป็นใบเตย
เอาข้าวโพดอย่างเดียวสอง สด สดมากเลยสดจริงๆรู้จักไหม
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับพี่ต้นกล้านะครับในช่องเต้นมินิทำไปสามต้น นี้เนี่ยพี่ก็จะพามากินบัวลอยครับ ในยามค่ำคืน เอ่อ อยู่ที่หน้าศาลากลางครับ
เอาอะไรคะ
บัวลอยแสงเทียนครับนั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับ
มะพร้าวอ่อนค่ะ
มันใส่ธัญพืชครับ มีหลายอย่างเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่คืออะไรครับ
คือ
หนึ่ง
มันเขาเรียกมันอะไรอะคะมัน
มัน
มันเทศใช่ค่ะมันเทศ
หรือข้าวโพดครับ
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพด
อันนี้ดูเหมือนฟัก
กองไปเอาของค่ะ
อันนี้ดูเหมือนฟักทองมากกว่า
อันนี้ฟักทองค่ะ
โอ้ยรู้ด้วย
ผม
ฟักทอง
ใส่ด้วยไหมคะ
ผมเอาฟักผมเอาใส่ฟักทองด้วย
ฟักทองแล้วก็
เมื่อกี้ใส่ฟักทอง
มะพร้าว
ของน้องเมื่อกี้ใส่ข้าวโพดอย่างเดียวใช่ไหมใส่ฟักทองด้วยใช่ไหมเริ่ม
ไม่รู้ตอนนี้
เริ่มงงกับน้องต้นแล้วค่ะ
แม่ค้าเริ่มงง ออเดอร์พวกเราแล้วครับ
ค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว รอแป๊บ เอ่อฟักทองค่ะ
อันนี้บัวลอยกะทิสดครับ เอ่อเขาจะทำสดๆใหม่ๆเลย ในเอ่อถ้วยใหม่ๆเลยครับ จริงเหรอหรือเปล่า คืออะไรอ่ะ
เม็ดบัวลอยค่ะ
เม็ดบัวลอย
ว่าสีบัวเลย
เม็ดบัวลอย
ไม่เคยเห็น
โอ้
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นเลยเหรอ
ไม่เคยเห็นนะเออมันจะเป็นแข็งแบบ
ทำจากอะไรเนี่ย
ทำจาก
นั้น
สีสีจาก อ่าธรรมชาติ
ธรรมชาติ ส
แป้งก็ใช้แป้ง
ีสีชมพูเป็นสี
สีเฮลบอยครับ แล้วแต่
เอ่อสีเขียวเป็นใบเตย
ใช่ครับ
สีส้ม
สีส้มเป็นแครอท
แครอท
แม่บัวทำมาจากอะไรอ่ะแม่
สีม่วง สีอะไร สีม่วงทำจากอะไรวะ
แม่ตากล้องแฮบูบอยทำมาจากอะไรอ่ะ
อัญชัน สีม่วงทำมาจากอัญชัน
แฮบูบอยทำมาจากอะไรอ่ะ
สีม่วงทำมาจาก
เฮลซ์บลูบอยสีแดงๆที่ทำน้ำน้ำหวานกันไง
มันม่วงค่ะ ถ้าสีน้ำเงิน
อ่าแล้วทำมาจากอะไรอ่ะ
ไม่รู้
สีแดง
เมื่อกี้พี่ก้าไปกินข้าวเสร็จครับ ก็เลยอยากจะมากินขนมหวานนิดนึง พอดีมีน้าเขามาขายนะเฟิร์นเขาขายครับก็เลยมาร้านนี้ยามค่ำคืนโอ้
นะอย่าไปนู่น
สดมากเลยครับ เดี๋ยวไปกินกัน
เท่าไหร่นะคะทั้งหมด อันนี้นี่นะต้องทำสิบบาท
ครับ ใครจะมาอุดหนุนมาซื้อได้นะครับ สดๆใหม่ๆร้อนๆสำหรับใครที่อยากทานก็อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับ อืม ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็สิบห้าบาท แต่ถ้าใส่ไข่หวานแล้วก็ใส่ธัญพืชเหมือนที่พี่ก้าใส่นะครับก็
ยี่สิบห้าบาท
<laughs> ไปกันเลยครับ ของแม่ของรักไว้
นี่เลย นี่นะครับเพื่อนๆกินเลย ขออนุญาตชิมน้ำหน่อย อ่า น้ำกะทิอร่อยมากอร่อยมาก อืม อร่อยขอตั้งชื่อ ขอตั้งชื่อบัวลอยนี้ว่าบัวลอยข้าวโพดฟักทอง อืม เอ้ย มันติดติด คนทำคืออะไรอ่ะแม่
คนล้างรองเท้าปะ คนเช็ดรองเท้า